พันคนที่ท่านรับมานั่นแหละท่านต้องไปเช็คว่าคนไหนเป็นเงินกู้ ลบทิ้งบล็อกลบทิ้งคนไหนเป็นอบายมุขคนไหนครับอยู่ก็ออกหมดเลยครับใช้ได้ นะฮะแต่ว่าถ้ามันมันมันใช้มานานแล้วเขาอาจจะหมดเวลาอย่างนี้ นะฮะอันที่สองก็เจอบ่อยๆก็คือลิขสิทธิ์เพลงผมก็เจอบ่อยๆมือโดยเฉพาะมือใหม่ๆครับก็มักจะสัมผัสในเชิงไม่มีความสุขนะครับอย่ามาทำพยายามสื่อสารในเชิงภาพที่มันเป็น สร้างสุขสร้างรอยยิ้ม นะครับสร้างแรงแต่ว่าโดยรวมผมเราผมตัดปัญหาเลยครับลบทิ้งลบทิ้งระบบมันก็จะเปิดการมองเห็นให้เราทันที หากว่าเราไม่แก้ไขนะมันก็จะปิดการมองเห็นอยู่แล้วไม่ต้องไป บอกว่าทำไมเขาทำได้บางท่านก็จะมีข้อข้อต่อมเอ๊ะนะทำไมอ่ะกูรู้หลายๆท่านเขายังทำได้ก็เขาเก่งนะครับเขาไม่รู้เนาะตรงนี้แต่อย่าให้เกิดซ้ำบ่อยๆถ้าเราเกิดการทำผิดการใช้ลิขสิทธิ์เพลง ผิดซ้ำบ่อยๆเนี่ย นะเราก็อยากถูกเตือนถูกปิดกั้นครับตรงนี้ก็แก้ไขโดยการไลฟ์สดครับผมไลฟ์สดสวัสดีครับยินดีครับขอบคุณครับ ยอดเยี่ยมครับอย่างเงี้ยผมโดนมาแล้วอันนี้ผมก็โดนมาใช้คำสั้นๆเพราะบางครั้งมันเยอะไงครับเยอะเราก็ตอบรัวเลยบางครั้งเราก็บอกว่าคุณทำหน้าที่เหมือนไม่ใช่มนุษย์เป็นหุ่นยนต์ไปนี่คือคุณทำเยอะเกินไปมันไม่ใช่เป็นวิถีปกติของคนทั่วไปที่เขาทำกันแต่ว่าโดยรวมผมเราผมตัดปัญหาเลยครับลบทิ้งลบทิ้งระบบมันก็จะเปิดการมองเห็นให้เราทันที หากว่าเราไม่แก้ไขนะมันก็จะปิดการมองเห็นอยู่ นานขึ้นนะครับนานขึ้น จากหนึ่งวันเป็นห้าวันเป็นสิบวันเป็นหนึ่งเดือนได้ตรงนี้เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่าผิดแล้วต้องพยายามอย่าให้ผิดซ้ำใช้ได้บางประเทศบางประเทศใช้ไม่ได้อันนี้ก็ที่เรานะว่าบางท่านอาจจะยังใช้อยู่แต่บางท่านก็ไม่ใช้อย่างผมไม่ใช้แล้วครับเขาเตือนนี้ผมลบทิ้งหมดแล้วครับไม่เอาครับคือคำพูดคนจะเป็นคำพูดเชิงบวกครับเนี่ยก็อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็หลายๆคนก็โดนนะผมก็โดนนะผมก็โดนมาครั้งมันก็หลุดไปเป็นคำพูดบางคำพูดโชว์เรื่องรายได้ก็เว้นไปเลยครับผมไม่พูดเลยครับ พูดทีไรก็โดนทุกที ไม่พูดดีกว่านะอันที่เจ็ดก็คือการลงคลิปกระหน่ำทางเฟซเขาจัดมาให้หมดเลยมีก๊อกหนึ่งก๊อกสองด้วยนะ อ่าเราเขาใช้ดิใช้ได้แป๊บเดียวก็โดนมาเลยครับเตือนเลยว่าเพลงคุณมีลิขสิทธิ์นะมันต้องเป็นคำพูดเชิงบวกเชิงสร้างสรรค์ฟังแล้วมีความสุขฟังแล้วมีรอยยิ้มดูแล้วมีรอยยิ้มอย่างเงี้ยครับแล้วก็ฟังแล้วได้เรียนรู้อะไรประมาณนี้นะครับที่อาจจะพูดผิดไปเนาะก็โดนเหมือนกัน ก็ผมก็โดนโดนผิดไปโดนไปหลายคลิปเหมือนกันตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้คำพูดก็โดยรวมก็คือพยายามใช้คำตอบอีกเรื่องนึงอย่างนี้มันก็ไม่ใช่หรือตอบคำซ้ำเดิมๆก็บางก็บางก็บางอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมเสี่ยงที่ครีเอเตอร์หลายคนหลีกเลี่ยงนะครับคลิปนะครับเราเราก็จะมีความสุขนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ที่ผมนำมาฝากเก้าข้อเนาะเป็นพฤติกรรมเสี่ยงของครีเอเตอร์ทั้งหลายอย่าโชว์อะไรได้ บางแต่ท่านจะเห็นบางท่านกูรูบางท่านเขาโชว์นั่นคือเขาระดับหนึ่งผมก็มีประสบการณ์ที่ถูกถูกเตือนจากทางเฟซหรือทาง เอ ไอ มานะอีกส่วนหนึ่งผมก็เรียนรู้จากเพื่อนๆแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงก็เอามาฝากเขาก็จะเตือนมาประมาณนี้ครับ เราก็ต้องรู้เพราะฉะนั้นในการตอบทักทายเพื่อนกดไลค์กดแชร์หรือไปตอบคอมเมนต์ก็ต้องให้ดูดีดูงามพอดีนะครับมาลงซ้ำนะซึ่งซึ่งมันมีความเสี่ยงมาก นะฮะมันมีความเสี่ยงมากที่ที่ที่เราจะ ถูกเตือนตัวนี้ในการเอาลงซ้ำตัวนี้คือบางคนเอาคลิปตัวนี้ มันจะขึ้นมาตลอด นะสุดท้ายผมก็เลยโดนเรื่องของโปรไฟล์แนะนำไม่ได้เพราะว่าการรับเพื่อนที่ไม่ตรวจคัดกรองให้ดีตรงนี้ก็เป็นนะฮะแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงกันแล้วกันและท่านก็จะปลอดภัยท่านก็จะเป็นครีเอเตอร์ที่สร้างรายได้ทาง เอ ไอ ทาง Facebook เขาก็เปิดการมองเห็นเพิ่มมากขึ้นแน่นอนเช้าเย็นเช้าเย็น สุดท้ายก็หนึ่งอาทิตย์ก็ผ่าน ก็แก้ปัญหาปลดล็อกได้ เพราะฉะนั้นทุกท่านนะครับที่โดนเหตุการณ์อย่างนี้นะครับที่เกียรติมีปัญหาเนาะ แต่บางท่านก็กูรูบางท่านก็บอกว่าถ้ามันใช้ได้บางประเทศอย่างของเราใช้ได้ไหมถ้าใช้ได้เราก็ไม่ต้องลบก็ยังคงอยู่ก็ได้ก็ก็แล้วแต่ตรงนี้นะครับเช้าเย็นเช้าเย็น สุดท้ายก็หนึ่งอาทิตย์ก็ผ่านก็แก้ปัญหาปลดล็อกได้ เพราะฉะนั้นทุกท่านนะครับที่โดนเหตุการณ์อย่างนี้นะครับนะครับที่อาจจะพูดผิดไปเนาะก็โดนเหมือนกันก็ผมก็โดนโดนผิดไปโดนไปหลายคลิปเหมือนกันตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้คำพูดก็โดยรวมก็คือพยายามใช้คำคลิปอย่างเงี้ยโดนแน่แล้วก็บางคนก็ฉลาดเอาคลิปเก่ามาลงซ้ำอีกอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับไม่ได้ ทาง เอ ไอ ก็ตรวจเจอเขารู้เลยครับ ก็ทิ้งเลยครับ ถ้าเรายังเหมือนเดิมเราไม่ทำนะครับรับรองโปรไฟล์แนะนำไม่ได้ก็ยังไม่ปลดล็อกให้ครับอันนี้อันที่หนึ่งนะ นะครับก็เป็นพฤติกรรมใช้ได้ นะฮะแต่ว่าถ้ามันมันมันใช้มานานแล้วเขาอาจจะหมดเวลาเขาก็จะเตือนมาประมาณนี้ครับ เราก็ต้องรู้เพราะฉะนั้นในการตอบทักทายเพื่อนกดไลค์กดแชร์หรือไปตอบคอมเมนต์ก็ต้องให้ดูดีดูงามพอดีนะครับเป็นระบบปัญญาประดิษฐ์เขาเก็บข้อมูลหมดเลยคนคนนี้มีบุคลิกยังไงนิสัยชอบยังไงเขารู้รายละเอียดหมดเลยครับรู้หมดเพราะฉะนั้นถ้าเราทำซ้ำบ่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นฐานข้อมูลหนึ่งผมก็มีประสบการณ์ที่ถูกถูกเตือนจากทางเฟซหรือทาง เอ ไอ มานะอีกส่วนหนึ่งผมก็เรียนรู้จากเพื่อนๆแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงก็เอามาฝากคลิปอย่างเงี้ยโดนแน่แล้วก็บางคนก็ฉลาดเอาคลิปเก่ามาลงซ้ำอีกอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับไม่ได้ ทาง เอ ไอ ก็ตรวจเจอเขารู้เลยครับ เยี่ยมเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับก็ได้ความรู้เนาะได้ประสบการณ์ได้หลายๆอย่าง วันนี้ก็เลยอยากจะมา แนะนำพฤติกรรมในเชิงไม่มีความสุขนะครับอย่ามาทำพยายามสื่อสารในเชิงภาพที่มันเป็น สร้างสุขสร้างรอยยิ้ม นะครับสร้างแรงเขาส่งกลุ่มมาแล้วก็คลิกเข้ากลุ่มหมดทำไปทำมาก็โดนเป็นสแปมเลยอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ว่าทำแบบพอดีพองามพออย่าโชว์อะไรได้ บางแต่ท่านเห็นบางท่านกูรูบางท่านเขาโชว์นั่นคือเขาระดับผู้ชมคลิปตัวเองชมแล้วชมอีกชมแล้วชมอีกนะครับ อย่างเงี้ยครับ นะฮะก็อันตรายนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นพฤติกรรมเสี่ยงเก้าข้อนะครับ ที่ผมพอจะรวบรวมและเสนอประสบการณ์เสี่ยงที่ตัวเองแหละทำเสี่ยงเอง แต่บางส่วนก็เรียนรู้จากเพื่อนๆนะครับ ก็ นำมาฝากกับครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับนะครับ มีความสุขโชคดีเฮงๆปังๆกันนะครับ วันนี้ทุกคน นะครับ ผมก็มาทักทายตอนเช้านะครับ ก็ไป ก็ส่วนใหญ่ด้วยนะ ส่วนใหญ่ด้วย แล้วก็มันจะมาขึ้นที่หน้าโปรไฟล์เราครับ หน้าโปรไฟล์หรือหน้าเพจเรา นะครับผมได้ ห้าพัน นะแป๊บเดียวเอง แต่สิ่งที่ผมต้องกลับมาตามแก้ก็คือเพื่อนที่มาตรงนั้นมีทั้งเพื่อนเงินกู้ใช่ไหมเพื่อนการพนันเจอเนาะเพราะว่าเรายังรู้รู้ไม่ไม่เยอะครับ ตอนแรกๆผมก็เข้าใจว่าเพลงที่ทาง Facebook ก็ให้มานะคือเป็นเพลงที่ใช้ได้เลยเขาบอกว่าให้ผมได้ ห้าพัน นะแป๊บเดียวเอง แต่สิ่งที่ผมต้องกลับมาตามแก้ก็คือเพื่อนที่มาตรงนั้นมีทั้งเพื่อนเงินกู้ใช่ไหมเพื่อนการพนันโชว์เรื่องรายได้ก็เว้นไปเลยครับผมไม่พูดเลยครับ พูดทีไรก็โดนทุกที ไม่พูดดีกว่านะอันที่เจ็ดก็คือการลงคลิปกระหน่ำเจอเนาะเพราะว่าเรายังรู้รู้ไม่ไม่เยอะครับ ตอนแรกๆผมก็เข้าใจว่าเพลงที่ทาง Facebook ก็ให้มานะคือเป็นเพลงที่ใช้ได้เลยเขาบอกว่าให้ นะครับท่านไม่ต้องตกใจเพียงแต่ว่ามันเป็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นบางครั้งเราความก๊อปปี้คำเดิมมาวาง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 อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับโดนเพราะฉะนั้นการตอบคอมเมนต์ก็ทยอยตอบแล้วก็อย่าใช้คำซ้ำบ่อย เพราะระบบ เอ ไอ ก็คุณมีพฤติกรรมแบบนี้สุดท้ายคุณก็จะโดนเองนะครับเพราะฉะนั้นก็การตอบคอมเมนต์ นะครับก็โดนเหมือนกันลิขสิทธิ์เพลงเพราะฉะนั้นทุกท่านต้องใช้เพลงที่มีลิขสิทธิ์ที่ที่เป็นเพลงต้นฉบับเสียงเพลงต้นฉบับซึ่งเพื่อนๆของเราครับอีก ผมก็ใช้อีกก็ผิดอีกเอออันนี้ก็โดนอีกเหมือนกันกระนำใจ เห็นแล้วทึ่งอย่างเงี้ยเห็นภาพนะนะอืมเห็นแล้วทึ่งอ่าเห็นแล้วมันเป็นเอกลักษณ์ของพื้นถิ่นอะไรประมาณนี้ได้ครับ ซึ่งทุกท่านที่เข้ามาฟังนะครับน่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยเลยครับโฆษณาสตรีมหรือจากคลิปจากโฆษณาเร็วนะฮะมันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เราอยากรู้อยากเห็นคือว่ามีโฆษณาลงไหม แต่เราก็จะเข้าไปดูตลอดอย่างนี้ไม่ได้นะครับตัวนี้ มันจะขึ้นมาตลอด นะสุดท้ายผมก็เลยโดนเรื่องของโปรไฟล์แนะนำไม่ได้เพราะว่าการรับเพื่อนที่ไม่ตรวจคัดกรองให้ดีตรงนี้ก็เขาก็จะเตือนมาประมาณนี้ครับ เราก็ต้องรู้เพราะฉะนั้นในการตอบทักทายเพื่อนกดไลค์กดแชร์หรือไปตอบคอมเมนต์ก็ต้องให้ดูดีดูงามพอดีนะครับไม่รู้เนาะตรงนี้แต่อย่าให้เกิดซ้ำบ่อยๆถ้าเราเกิดการทำผิดการใช้ลิขสิทธิ์เพลง ผิดซ้ำบ่อยๆเนี่ย นะเราก็อยากถูกเตือนถูกปิดกั้นความเสี่ยงเจอพฤติกรรมที่ตัวเองทำไม่ถูกต้องอยู่หลายอย่างก็ขออนุญาตมาแบ่งปันกันแล้วกันนะครับเผื่อว่าท่านรับฟังแล้วนะครับก็เอาไปป้องกันเนาะระดับโปรเฟสแล้วครับอันนั้นคือยกไว้ นะครับยกไว้มันไม่ต้องไปเปรียบเทียบเราก็ต้องเปรียบเทียบในฐานกลุ่มของกลุ่มพวกเราเดียวกันนี่แหละ เรียนรู้ก็ส่วนใหญ่ด้วยนะ นะครับ ส่วนใหญ่ด้วย แล้วก็มันจะมาขึ้นที่หน้าโปรไฟล์เราครับ หน้าโปรไฟล์หรือหน้าเพจเรา นะครับแล้วคุณมีพฤติกรรมแบบนี้สุดท้ายคุณก็จะโดนเองนะครับเพราะฉะนั้นก็การตอบคำถามผิดลิขสิทธิ์ได้เหมือนกันก็ต้องระมัดระวัง นะครับก็ต้องเลือกดูแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยคือดูง่ายๆก็คือดูเสียงเพลงต้นฉบับ